Health Plus Channel.
วานดอกไม้นี่ได้ไปใช้หลายรายการเลยนะ
จริงป่ะ
รายการ The Secret เป็นรายการที่จะช่วยคุณอย่างรู้โชคชะตาอนาคต ทั้งการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณให้รวย และเฮงได้อย่างที่คุณต้องการ จากสุดยอดนักโหราศาสตร์ชั้นนำระดับประเทศ หมุนเวียนสับเปลี่ยน อาจารย์เจนหยาดทิพย์สุดยอดผู้เชี่ยวชาญด้านการสัมผัสวิญญาณ และการสแกนโรคอันเกิดจากกรรม อาจารย์ธนูสุดยอดผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์เซียมสี่พุทธศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์แห่งสยาม อาจารย์โกวิทรอดเรือง สุดยอดบรมครูด้านวิชาโหราศาสตร์ไทย อาจารย์กิติแอสโตร สุดยอดผู้เชี่ยวชาญด้านดวงพิชัยสงครามและศาสตร์ยูเรเนียน อาจารย์ฤกษ์วรจิต สุดยอดผู้เชี่ยวชาญด้านการไล่วิญญาณ การดูดวงแบบพม่าโบราณ และการปรับฮวงจุ้ยแบบประยุกต์ ดำเนินรายการโดย พิธีกรอารมณ์ดี กฤษพลวิเวกชวิน
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มสมุนไพรมะเขือพวงตราพีระมิด ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ลดภาวะโรคแทรกซ้อน เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน โทรเลย 024529166 024529388 0827825933-35 หรือ 1577 ตลอด 24 ชั่วโมง สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย 0880224725
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วันพฤหัสที่ 15 มีนาคมครับ 2555 ครับผมกับผมกิจพลวิเวกชวินครับเรื่องราวของโหราศาสตร์เรียนรู้โหราศาสตร์ไว้นะฮะก่อนที่คุณจะไปทำอะไรรับรองว่าแต่ละวันคุณจะมีชีวิตที่เขาเรียกว่าปลอดภัยแล้วก็เรียบร้อย <laughs> เขาเรียกว่าศัพท์อย่างนี้นะครับอย่างที่บอกครับการดูดวงกับนักโหราศาสตร์ไม่ยากไม่ง่ายครับคุณทำได้ถ้าคุณพร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับพวกเราครับแน่นอนฮะช่วงนี้ต้องบอกว่ามีผู้ใหญ่ใจดีอยู่2ฮะสินค้าที่ช่วยสนับสนุนของเรานะครับทำให้รายการของเราอยู่มาได้ถึงชั่วโมงครึ่งนะครับผมนะครับเครื่องดื่มสมุนไพรมะเขือพวงตาพีระมิดนะครับที่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะครับลดภาวะโรคแทรกซ้อนนะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับก็สามารถโทรไปที่ 088 022 4725 ครับหรือว่าใครที่อยากจะลองนะฮะสั่งสักกล่องหนึ่งกล่องหนึ่งมี 20 ซองครับ กล่องละ 650 บาท นะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามีโปรโมชั่นอยู่ 3 กล่อง 1,500 บาท ต้องบอกอย่างนี้ครับคุณผู้ชมฮะก็คือการทานชาเนี่ยโดยเฉพาะชาตาพีระมิดของเราเนี่ยเขาบอกว่า 1 วันละ 1 ลิตรฮะทานแทนน้ำเปล่าได้เลยนะครับเป็นเรื่องราวสกัดโดยเฉพาะพวก ที่เราทานมื้อเที่ยงมื้อเย็นต่างๆ ที่เป็นพวกข้าวขาหมูต่างๆ มันจะช่วยได้อย่างดีเลยนะครับหรือว่าใครที่สนใจก็โทรไปเลยนะฮะที่ 1577 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็มีหนังสือดีๆนะครับจากท่านดรแม่ชีทศพรเทวาธิพิทักษ์นะครับผมเรื่องราวของกรรมที่นักเรียนต้องรู้ ผู้ปกครองต้องห้ามสองนะครับเรื่องราวการสอนให้น้องๆหนูๆนะฮะเรียนรู้เรื่องกรรม เพราะกรรมไม่เลือกเพศเลือกวัยอย่างที่บอกนะครับใครสนใจก็สามารถโทรไปได้เลยนะครับที่ 02521 7981 087 689 8819 นะครับมอนิเตอร์ตอนนี้มีสัญญาณของออร่าอะไรไม่รู้อาจารย์นะฮะสัญญาณติดๆดับๆนะครับแน่นอนครับเมื่อวานนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์เจนยันทิพย์นะครับเปิดตัวหนังสือนะครับเขาเรียกว่าภารกิจ
ครับ
delete กรรมนะครับไปที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 2 เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับก็ใครที่สนใจเรื่องราวของอาจารย์เจนนะครับก็สามารถนะครับไปดูตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศได้เลยนะครับแน่นอนฮะกูรูประจำวันพฤหัสครับกูรูผู้เชี่ยวชาญเป็นบรมครูเรื่องวิชาโหราศาสตร์นะครับอาจารย์โกวิทรอดเรืองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<coughs> ไม่ค่อยสบายป๋าเสียงไม่ค่อยมี
ก
มันเห็นื่อยหน่อย
ช่วงนี้ฝนมันตกอ่ะ
ครับผม
อยู่ดีๆเมื่อวานก็มีฝน
โอ้ใช่
นะ
ผมไปแถวศาลายามาไปหาไปคุยกับผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ฟ้าลอตโต้
ครับ อืม
นะครับที่เป็นเครื่องปิ้งย่างอะไรต่างๆเครื่องครัว
ครับ
ขากลับมาฝนตกฟ้าร้องแรงมาก
อืม
แรงมากๆเลยรถติดมากๆกว่าจะถึงเซ็นทรัลเวิลด์เมื่อวานใช้เวลาเกือบชั่วโมง
โดย เขาบอกว่า มันมีมดนะ
ครับ
สังเกตว่า ก่อนฝนตกเนี่ยประมาณ1
อือฮึ
วันเนี่ยมด
ครับ
ขึ้นมาเต็มเลยนะ
อืม
ก็เราก็สงสัยว่ามันเป็นเพราะอะไร
อืม
อันนี้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ
ครับ
ธรรมชาติว่าสัตว์นี่จะรู้ก่อน
อืม
เขาจะมีประสาทความรู้สึกไวกว่ามนุษย์
อืมอืมอืม
นะเพราะว่าโลกใต้ดินเนี่ยเวลาจะมีฝนเนี่ยมันจะมีความร้อนระอุ
ครับ อ๋อ
เป็นการเขาเรียกว่าระหว่างดวงดาวกับพื้นดินเนี่ยมันจะมีพลังที่ดึงดูดซึ่งกันและกัน
อือฮึอืม ซึ่งเราไม่ค่อยรู้แต่ว่าสัตว์รู้ใช่ไหมอาจารย์
สัตว์จะรู้ก่อน
เหรอฮะ
พวกมดพวกอะไรต่ออะไร
เราทำตัวไปเป็นมดได้ว่าอยากรู้บ้างอ่ะจะได้หนีทันอ่ะ
มันคงอายุสั้น <laughs> อย่าไปทำเลย
วันนี้
<laughs>
ชะตารายวันครับกับท่านอาจารย์โกวิทรอดเรืองนะครับวันนี้เรามารู้นะฮะเรื่องชะตารายวันเลิกยันต่างๆนะครับวันนี้วันพฤหัสที่15มีนาคมฮะเรื่องราววันนี้เป็นไงฮะดวงดาววันนี้อาจารย์
อืม ก็วันนี้เป็นวันพฤหัส
ก่อนหวยออก
วันพระ
วันพระด้วยนะฮะ
แรม8ค่ำ
อืม
มาเดือน4ยังเป็นปีเถาะอยู่นะ
ครับ
มันเป็นปีเถาะอยู่
ครับผม
ยังไม่เปลี่ยนปีนักษัตรนะครับวันนี้ก็ห้ามทำการมงคลเพราะว่าเป็นวันอุบาท
เอาจริงป่ะ
นะวันอุบาทนะ
ห้ามมีงานมงคลใดๆทั้งสิ้นนะครับฟังไว้วันนี้นะถ้าเผื่อว่าใครที่
จะให้เจ้าหน้าที่เขาขึ้นดาววันนี้
ครับ โอ้โหนี่
วันนี้อันนั้นนะนี่ดาววันนี้นะครับ เห็นไหมนี่ก็จะมีดาวอาทิตย์สถิตราศีกุมนะครับ
ครับ
ก็หมายความว่า วันนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะ ดาวประจำตัวของท่านกระจรเป็นสี
อือฮึ
นะครับก็จะมีโชคดีมีลาภ
อืมอืม
แต่ว่าเนื่องจากว่า ดวงดาวของท่านเนี่ย โคจรเข้าไปแค่ องศาอ่อนๆอะไรเงี้ยนะฮะ เราก็ถือว่า มันกำลังจะย้ายแล้วล่ะดาวนี่นะ
อือฮึ
เดี๋ยวจะย้ายละจะย้ายอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยนะฮะ
ครับครับ
เราก็ถือว่าวันนี้มันเป็นฤกษ์ที่พอเข้าไปราศีมีนพับเนี่ย
อ่าฮะ
มันจะเข้าฤกษ์เพชฌฆาตพอดี
อ่า
เพราะฉะนั้นจะทำอะไรในวันนี้นะก็ขอให้ทำด้วยความเด็ดขาด
อืม
รวดเร็วฉับไวอะไรเงี้ยนะฮะเราก็จะประสบความสำเร็จ
อือฮึ ครับผม อือฮึ
นะครับก็ถือว่า ทำอะไรวันนี้คนเกิดวันอาทิตย์นี่
ครับ
เขาห้ามบอกว่าห้ามไป แหล่งน้ำแหล่งทะเล
เพราะว่าอะไรครับอาจารย์
นะครับแล้วก็วันนี้ก็เดินไปทางไหนนี่ก็อย่าไปในทำเลที่มีคำว่าบาง
อ่าฮะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ
คำว่าท่า อย่าไป
บางท่าอย่าใกล้น้ำ
เช่นท่าเรือคลองเตย
อย่าไปนะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะฮะหลีกเลี่ยงน้ำเส้นทางน้ำต่างๆบางขุนนนท์
อย่าไป บางขุนนนท์อะไร <laughs> บางทุกอย่างบางพัด
บางรักได้ไหม
บางพัดบางรักอะไรเงี้ยนะฮะหรือคำว่าวารีเช่นซอยวารีนี่อย่าไป
เออครับผม อ่าครับผม
หรือว่าคำว่าชน
อือฮึ
เช่นชลบุรีเงี้ยชลบุรีอย่าไปวันนี้
หลีกเลี่ยง
หรือคำอะไรที่มันเป็นคำว่าแม่
อ่าฮะ
ก็อย่าไป
อืมอืม
ทำเลคำว่าแม่นะฮะบางทีไปซื้อของร้านแม่อะไรต่ออะไร
ครับครับ เออหลีกเลี่ยง
<laughs> ก็ห้ามไปนะครับ
นี่คือคนเกิดวันอาทิตย์ใช่ไหมอาจารย์
คนเกิดวันอาทิตย์นะท
ครับผมี
นี้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะตอนนี้ก็ดาวประจำตัวของท่านก็
ครับ
โคจรดีนะวันนี้นะครับเราถือว่า
อ่าฮะครับผม
ดีแล้วก็ดาวจันทร์วันนี้ก็จรเป็นมูละของวันมูละก็แปลว่าได้ลาภได้ทรัพย์สิน
อืม อืม
แต่ว่าเขามีข้อห้ามนะ
ครับ
ว่าห้ามหงุดหงิดนะคือก่อน 9:11 น.ตอนนี้มันยังไม่ถึงไง
อืมอืม
ช่วงนี้ห้ามหงุดหงิดคนเกิดวันจันทร์ห้ามอารมณ์เสีย
ยิ้มไว้ยิ้มเอาไว
ห้ามทะเลาะ
้
กับแฟน
อ่านะฮะอย่าไปว่าโลก
แล้วก็ ห้ามไปขายขนมจีบใคร
เออครับผม
เดี๋ยวจะ have story
<laughs>
<laughs> แล้วก็วันนี้ก็ห้ามพกเงินมากๆเดี๋ยวจะถูกล้วงกระเป๋า
อืม คนเกิดวันจันทร์นะ
คนเกิดวันจันทร์นะห้ามสัญจรทางน้ำจะมีอันตรายนะครับถ้าเลย
ครับ
9:11 น.ไปแล้วก็ดวงจะมีลาภ เหมาะในการเดินทางไปหาผู้หลักผู้ใหญ่เจรจาขอความช่วยเหลือดีเพราะว่าวันนี้ดาวจันทร์เสวยทลิโทฤกษ์
อืม ครับ อืมอืม
ทลิโทฤกษ์นี่ก็แปลว่าการขอ
อ๋อ
ไม่ว่าจะไปขอเรื่องใดๆก็สำเร็จทั้งนั้นเช่นเจรจาขอเงิน
ครับ อือหือ
ขอความร่วมมือขอได้ไร
ครับ
ของานทำขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ดีแม้กระทั่งขอความรัก
ครับ อืม
ขอความรักก็ดีมากคนวันจันทร์วันนี้
ครับ
หรือไปขอคืนดีกับแฟนเก่า
จริงป่ะ
เหมาะเลย
อ้าวเหรอ
<laughs> นะฮะ
<laughs> ครับผม
แล้วตอนนี้ก็ ดาวจันทร์ก็โคจรเข้าราศีธนู
ครับ
นะตอนหลังจาก 9:11 น.ไปแล้วเขาบอกว่าเป็นราศีลูกในเรือนพ่อ
ราศีลูกในเรือนพ่อเออ
นะ ดาวจันทร์เข้าราศีธนูเพราะเราเหมาะในการไป
ครับ อืม
ไปขอสตังค์พ่อ
เออ
นะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับ
ครับผม
วันนี้ก็ดาวประจำตัวของท่านก็ยังอยู่ราศีสิงห์
อืม
ราศีสิงห์นี่ก็เสวยฤกษ์มหัทธโน แต่ว่าเนื่องจากว่ามันต้องพิษครุฑซะหน่อย
ครับ อือฮึ
นะครับก็เลย มันเหมาะในเรื่องไปเจรจาเรื่องเงินเงินทองทองเพราะว่าเสวยฤกษ์มหัทธโน
อืม ครับ
นะครับก็จะให้ความ สำเร็จดีแต่บอกมีเคล็ดลับบอกว่าอย่าไปพบคนจน
อืม อืมทำไมอะครับ
คนเกิดวันอังคารเพราะว่าดาวคุณนี่ไปเลิกคนรวย
อืมอืม
ไปเจอคนจนก็เดี๋ยวก็มีแต่ซวยอะไรเงี้ย
อือฮึ อ่าชัดเจนครับ
<laughs> ทำนองนี้นะฮะแล้วก็เหมาะในการที่จะไปธนาคารไปเบิกเงินหรือว่าไปฝากเงิน
อืมอืม
ไปร้านทองก็ได้ไปซื้อทองซื้อของมีค่า
ครับ
ไปตลาดไปงานมหกรรมก็จะดีมากนะครับ
อืม ครับผม
ไม่ทราบว่าจอหายไปอีกแล้ว
อ๋ออ๋อไม่เกี่ยวกับเราเออไม่เกี่ยวกับเรา
<laughs> ด วงประจำวันไง
อ๋อครับผม
เขาขึ้นให้เราไม่สม่ำเสมอ
เออครับ
ขอขึ้นหน่อยนะ
อ่าครับผมอ่า
อันนี้คนเกิดวันพุธ
อ๋อความหมายคือว่าคนเกิดวันพุธขึ้นจอตรงนี้ให้ด้วยเหรอ
คนเกิด คนเกิดวันพุธเนี่ยอันนี้ก็ดาวพุธอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
<laughs> เออเออครับ
นี่ราศีกุมนะฮะ
อ๋ออาจารย์ไล่ให้เออต้องขึ้นจอนี้เออ
เขาเรียกว่าเสวยเทสาตีเลิก
ครับครับครับ
เสวยเทสาตีเลิกระหว่างหนึ่งสิงห์
อืม อืม
วันนี้จะโคจรไปโดนพิษสุนัข
อ๋อ
เขาก็เลยบอกว่าวันนี้เนี่ย พิษสุนัขนี่แปลว่าความหงุดหงิด
อืมอืม
นะฮะห้ามหงุดหงิดนะ
ครับ
แล้วก็ห้ามไปเล่นกับสุนัข
ครับ
ห้ามไปเล่นสุนัขแล้ววันนี้ท่านต้องระวังสัตว์เขี้ยวเล็บงา
อือฮึ
นี่ดาวพุธเห็นไหมฮะนี่ตามอันนี้นะระวังสัตว์เขี้ยวเล็บงาหรือของมีคมจะบาดมือท่านนะคนเกิดวันพุธเขาบอกวันนี้ให้ระวังเรื่องคำพูดเรื่องลายเซ็นห้ามค้ำประกัน
ครับ อ่า ครับ ครับ
ห้ามรับเช็ค จะโดนเช็คเด้ง
โอ้โห
ไม่ดีนะครับวันนี้คนเกิดวันพุธเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงนะครับเหมาะสำหรับในการแต่งตัวสวยๆ
อ่าฮะ ครับ
เซ็กซี่เซ็กซี่หน่อย
อืม
นะถ้าเป็นผู้ชายเกิดวันพุธวันนี้แต่งตัวหล่อๆไว้ก็จะดีนะครับจะมีโชคมีลาภแล้วก็ทำตัวให้มันร่าเริงแจ่มใส
ครับ ยิ้มเข้าไว้
ห้ามหงอย
อ่าเหมือนอาจารย์อามาโรเอเออีอีอีเออบริหารยิ้มอะไรเงี้ยเออ
ห้ามหงอยเดี๋ยวไม่มีลาภนะฮะ <laughs> ทำนองได้นะ สำหรับคนเกิดวันพฤหัส
ครับ
ก็สวยฤกษ์มหัทธโนเหมือนกันนะ
โอ
เนี่ย้ดาว
ขอเลยวันนี้
นี่ดาวพฤหัส
วันนี้มีงานใหญ่ขอเลย
นะดาวพฤหัสนี่อยู่สถิตราศีเมษนะอยู่ในราศีแกะราศีเมษนี่เป็นราศีแกะเป็นราศีธาตุไฟต้องเสียสละหน่อยคนเกิดวันพฤหัส
อ่าฮะ ครับ อืม ครับ โอ้ไม่เป็นไรเรื่องเสียสละเสียอยู่แล้วไม่เป็นไรอ่า
นะ มหัทโนแห่งฤกษ์นะวันนี้ดาวประจำตัวคนเกิดวันพฤหัสเนี่ย
ครับ อือฮึ
ตกที่นั่งบริวารของวันต้องรับใช้บริการ
อืม อืมครับ
แล้วก็ใส่สีขาวก็จะมีโชคนะครับ
เพราะจริงป่ะอาจารย์รองเท้าขาวได้อยู่อะ
นะฮะ สวมใส่สีแดงก็จะเกิดสิริมงคล
ครับ
ก็วันนี้ก็คนเกิดวันพฤหัสก็เสวยฤกษ์มหัทโนเหมือนกัน
ครับ อืม
ก็ไปไหนตอนไหนก็บอกไปกับคนวันอังคารนะดีคนเกิดวันพฤหัสวันนี้นะ
อืม
ทำอะไรรวมพลังแล้วก็จะสำเร็จนะครับ
ทำงานดีไหมอาจารย์วันนี้
ดีขยะ
จะไปสวนสยามมีงานใหญ่ไปเป็นพิธีกรให้เขาวันนี้
ใช่ ดวงวันนี้ก็เหมาะไปหาคนรวยๆเหมือนกัน
เออ
ห้ามไปหาคนจนจะเกิดกาลกินี
โอเค แล้วไปจัดงานจะดีไหมอาจารย์วันนี้ผม
นะ จัดงานวันนี้ดีไปสถาบันการเงินธนาคาร
ผมไปสวนสยามนะ
ไปทำเลที่มีคำว่าทอง
อ่าโอเคสวนสยามเป็นทองอยู่แล้ว
เช่นเมืองทองก็ได้
เออเออ
สวนสยามไปเมืองใหญ่ๆ
อ่าครับผม
หรือไปวัดที่มีชื่อทอง
อ่าครับผม
เช่นวัดทองธรรมชาติแล้วเขาบอกคนเกิดวันพฤหัสวันนี้ไปหาหลวงพ่อเงิน
อืม ครับ
ไหว้หลวงพ่อเงินหลวงพ่อแก้วบูชาหลวงปู่แหวนดี
อืมอืม
นะครับไปพบคนที่ชื่อทอง
อ่าครับมีไหม
หรือชื่อเงินเงินทองทองธนเดช
เออเออ
ไปหาคนที่ชื่อสร้อยชื่อรวย
อ่าอ่า
ชื่อแก้วชื่อเงิน
เออมี
ดี ชื่อทองแล้วคนชื่อเศษชื่อไปคบคนชื่อเศรษฐาดี
อยู่มี เออเออ เออครับผม
นะหรือว่าไป
ครับ
คนที่แปลเป็นอัญมณี
อ่าฮะ
เช่นชื่อไพฑูรย์
ไพฑูรย์
มรกตวิเชียรเนี่ย
อ่าโอ้ยทำการบ้านหนักแล้วเนี่ยวันนี้ <laughs> วันศุกร์ครับ
ดีมากเลย <laughs> คนเกิดวันศุกร์นะ คนเกิดวันศุกร์ก็วันนี้ก็ดาวของท่านเป็นดาวเดชเดชก็แปลว่ามีอำนาจ
อ่าฮะ ครับ
นะนี่ตอนนี้ดาวศุกร์โคจรเข้าราศีเมษศุกร์นี่ก็คือเลข6 นะฮะเขาบอกว่าคนเกิดวันศุกร์วันนี้สวมใส่สีฟ้าสีน้ำเงินก็จะมีอำนาจ
อือฮึ ครับ
ชนะผู้อื่นนะครับ
อือฮึ
ดวงของคนเกิดวันศุกร์ในวันนี้ก็เหมาะในการด้านแข่งขันด้านการเงินหรือฉกฉวยโอกาสเอาชนะคู่ต่อสู้ในด้านการเงินเจรจาต่อรองด้านการเงินก็จะประสบผลดีนะครับ
อืม อือฮึ อืม
ห้ามเดินทางลอดใต้สะพาน
ทำไมครับ
คนเกิดวันศุกร์วันนี้จะอับโชคแล้วก็ห้ามไปแหล่งสลัมหรือตอกซอกซอยจะถูกจี้ถูกปล้นถูกทำร้าย
อืม อืม
โดยไม่คาดฝัน
อืม
นะครับแล้วก็ห้ามลงอุโมงค์จะมีอันตราย
ครับ
อะไรที่มันลึกๆมืดๆจะไป
อ่า
นะแล้วก็คนเกิดวันศุกร์วันนี้นะควรไปเติมน้ำมันตะเกียงตามวัดตามศาลเจ้า
มันจะเปรียว ครับ
หรือว่าถวายหลอดไฟถวายเงินสัก210 บาท
อือฮึอืม
210 บาทนี้เอาเคล็ดกำลังดาวศุกร์
อืม
21นะฮะเติมเลข0ไปก็จะทำให้ท่านร่ำรวยในวันหน้าคนเกิดวันศุกร์คืนนี้ห้ามเที่ยวนะ
ครับ
ห้ามเที่ยวกลางคืน
เพราะว่า
ห้ามดื่มเหล้าไปเดี๋ยวจะมีเรื่อง
โอ
นะครั้บ
ชัดเจน
สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์
ครับ
วันนี้ดวงของท่านโชคไม่ดีที่เป็นกาลกินีวัน
อืมอืม
นะครับก็เลยต้องห้ามคนวันเสาร์ห้ามใช้สีดำ
ครับ
ห้ามใช้สีม่วงห้ามเดินทางไปทิศตะวันตกเฉียงใต้จะไม่ดีนะครับวันนี้ว่ามีข้อขอร้องว่าอย่าไปพบผู้หญิงที่สูงสักกว่าท่านจะเกิดอันตรายเพราะเป็นกาลกินี
อือฮึ ครับ อือฮึ อืม
เขาบอกว่าวันนี้ให้ไปพบเศรษฐีคนมีเงินคนรวยๆก็จะเกิดสิริมงคลนะครับคนเกิดวันเสาร์วันนี้เหมาะในการเล่นกีฬาเล่นเกมหรือว่าไปตามล่าลูกหนี้
ครับ อืม
นะฮะก็จะประสบผลดีเพราะว่าเสวยฤกษ์เพชฌฆาต
อืม
ทำอะไรวันนี้ให้รวดเร็วสวมใส่เสื้อสีแดงสวมใส่ทองหรือว่าพวกรูบี้ทับทิมพวกนี้ก็จะดีเดินทางไปทิศตะวันออกเฉียงเหนือจะมีลาภครับ
อือฮึ อ่าชัดเจนนะครับผมนี่คือ
วันนี้อาจจะได้เจออะไรที่มันเป็นคู่
อ่าฮะ
หรืออาจจะไปเจอคนที่เป็นฝาแฝด
อ่านะครับเขาเรียกว่านี่คือชะตารายวันนะฮะของวันที่
นะครับ ครับ
15 มีนาคมนะครับ 2555 ครับเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมานะครับกับช่วงรู้เฟื่องเรื่องโหราศาสตร์ครับวันนี้สัปดาห์ที่แล้วเล่นเรื่องราวของดวงมหาอุด
มหาอุด
วันนี้ตรงกันข้ามเลย face to face เลยนะครับเขาเรียกว่าเรื่องของดาวดวงตก
คือวันแรกนี่เป็นเกษตรใช่ไหมเกษตรวันนี้ก็ตรงข้ามเกษตรคือประ
อืม ครับ อ่าครับผมครับผม
และมหาอุดก็ตรงข้ามคืนนิด นะครับ
นะครับผมวันนี้เราจะมารู้ว่าคำว่าดวงตกนี่หมายถึงอะไรและจะมีวิธีแก้ไขอย่างไรนะครับแก้ดวงอย่างไรให้ดวงดีขึ้นนะครับกับอาจารย์โกวิท รอดเรืองครับช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่เดียวครับ